ส่วนราชการต่างๆนะครับโดยเฉพาะงบฟังก์ชันของแต่ละกระทรวงที่เกี่ยวข้องนะครับเมื่อนำไปสู่ของโยธาธิการและผังเมืองจังหวัด ส่วนของคสจส่วน
รายชื่อผู้ชนะการประกวดราคานะคะสำหรับการดำเนินการของรถแบ็คโฮและรถบรรทุกมาขุดลอก รางระบายน้ำที่
ไหลของน้ำหรือเปล่ามันจะเกิดอันตรายกับพี่น้องประชาชนหรือเปล่าอันนี้ทางท่านเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ
ร่วมกันไปตรวจสอบ สภาพพื้นที่นะคะได้มีการลงพื้นที่
เลิกสัญญา เมื่อวันที่สามพฤษภาคม สัญญาพอประกาศแล้วเนี่ยมันก็เข้าสู่กระบวนการตามระเบียบกฎหมายตามพรบสัญญาเมื่อวันที่เจ็ดพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นคู่สัญญาหรือจะไม่ได้เป็นเจ้าของเงินงบประมาณนะครับแต่เรามีหน้าที่ที่จะต้องอำนวยความสะดวกมีหน้าที่ที่จะต้องติดตามประสานงานดูแลทุกโครงการของกระทรวงทบวงกรมต่างๆที่ลงมาดำเนินงานในพื้นที่ของเราเพราะเราถือว่าทุกโครงการที่ลงมาล้วนแล้วแต่มาแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนกาฬสินธุ์